เฉลยแล้วคนที่ยกบ้านให้เจเจตรินไม่ใช่ใครอื่นไกลที่แท้เป็นของไฮโซชื่อดัง เฉลยแล้วคนที่ยกบ้านให้เจเจตรินไม่ใช่ใครอื่นไกลที่แท้เป็นของไฮโซชื่อดัง ทำเอาฮือฮาไปทั่วทั้งโลกออนไลน์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจเจตรินวัฒนศิลป์รีวิวบ้านหลังใหม่ หลังใหญ่หลังโตที่ลั่นว่ามีเจ้าของยกให้เขาไม่อยู่แล้วซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าตัวบ้าน และบรรยากาศโดยรอบไปคล้ายกับบ้านรีสอร์ทหกสิบล้านที่เจ้าตัวสร้างอยู่กับครอบครัวและคาดกันว่า เจ้าของที่เจพูดถึงนั่นก็คือปิ่นเกตมณีทั้งนี้ก็มีคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวต่างคอมเมนต์กันหลากหลายความคิดเห็น ซึ่งส่วนใหญ่ก็ผิดหวังและมองว่าบ้านที่ดีไม่ใช่บ้านใหญ่แต่เป็นบ้านที่อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัว สักวันคุณจะคิดได้เมื่อถึงวันนั้นมันอาจสายเกินไป บ้างก็บอกว่าทำไมฟังดูมีความสุขแบบปลอบใจตัวเองบ้างก็บอกว่า ไม่ใช่เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วแต่ไม่รู้ใครทำให้เจ้าของบ้านไม่อยากอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่เข้าใจผิดกันไปใหญ่ก็ได้มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาไขความกระจ่าง บอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของเจปิ่นแต่บ้านหลังที่เจรีวิวนี้เป็นบ้านของไฮโซชื่อดังนั่นก็คือทยาทีปสุวรรณภรรยาของณัฐพลทีปสุวรรณนักการเมืองพรรคดังโดยบอกว่าเราเคยเห็นในไอจีคุณทยา ก่อนจะมีข่าวหย่าอีกทั้งนี้หากดูเผินๆก็เข้าใจผิดกันไปได้เพราะมันมีลักษณะคล้ายกันมาบ้านรีสอร์ทราคาหกสิบล้าน ของครอบครัวเจเจตรินที่มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้าอีกทั้งในขณะที่เจไลฟ์สดเป็นช่วงกลางคืน ซึ่งไม่แปลกที่จะมีคนเข้าใจผิดเพราะเจลั่นคำสะดุดหูใครจะมาก็มาได้ เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่แล้วสำหรับครอบครัวของเจปิ่นต้องบอกว่ามีบ้านหลายหลังเลยทีเดียว โดยหลังที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยเนื่องจากเป็นข่าวมาแล้วก็คือบ้านสไตล์รีสอร์ทบนพื้นที่กว่าไร่ครึ่งที่มีทั้งสระว่ายน้ำสนามไดรฟ์กอล์ฟเล็กๆที่เจเจตรินระบุว่าใช้เงินสร้างไปถึงหกสิบล้านบาท อีกทั้งเจเจตรินเคยเปิดเผยผ่านรายการสามแซ่บเมื่อปีหกหนึ่งบอกว่าที่สร้างให้เป็นคล้ายๆ กึ่งรีสอร์ทนิดๆเพราะว่าลูกๆเป็นลูกผู้ชายกันหมด ก็อยากให้เป็นหลังใครหลังมันจะได้เป็นสัดเป็นส่วนซึ่งบ้านทั้งหมดเสร็จภายในปีครึ่ง การออกแบบลูกก็คุยกับแม่เขานั่งคุยกันแล้วก็เขียนใส่กระดาษเลยว่า ฉันต้องการสระอยู่ตรงนี้ห้องอยู่ตรงนี้วาดเป็นสี่เหลี่ยมเลยแล้วก็ไปให้คนออกแบบ ซึ่งก็ถือว่าช่วยกันออกแบบเพราะนี่คือบ้านของเราเราช่วยกันสร้าง นอกจากนี้ก็ยังมีบ้านหรูใจกลางเอกมัยขนาดสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำหนึ่งห้อง มีสามชั้นและห้องใต้หลังคาจอดรถสามคันมีลิฟต์หนึ่งตัวขนาดพื้นที่ร่วม สี่สิบเก้าจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยห้าจุดแปดศูนย์ ตารางเมตรแต่หลังนี้ทางด้านของปิ่นเกตมณีได้ประกาศขายไปแล้วในช่วงปี สองพันสิบเก้า ในราคา สี่สิบเก้า ล้านบาทโดยระบุว่าไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจากลูกๆนั้นไปเรียนต่างประเทศ อย่างไรก็ตามสำหรับคอนโดนั้นหากนับจากข่าวที่ออกมาทั้งสองมีอยู่สองหลัง หลังแรกริมชายหาดเขาตะเกียบแต่ที่น่าสนใจก็คือคอนโดหลังที่สองเขาเต่าหัวหิน เนื่องจากทั้งสองเพิ่งจะมีการประกาศขายไปเมื่อราวๆสองเดือนที่ผ่านมานี้ในราคา แปดจุดเจ็ด ล้านบาท แน่นอนว่างานนี้ก็เลยทำเอาหลายคนโยงเรื่องนี้กับข่าวลือความสัมพันธ์กันอย่างสนั่น